अरे यो चाहिँ के भन्छ हाम्रो अदुवा अनि थाई औषधि, हर्बल औषधि।
Herbal herbal medicine
It is not not using medicine. <laughs>
อะไรนะ
Every time young.
อะไรนะ
Every time young ไม่ต้องใช้ยาเขาบอก
ทีนี้เดี๋ยวอันนี้ก็ให้ให้พวกเขา discuss กัน ถ้าจะจ่ายจะจ่ายยังไงก็ก็เดี๋ยวจะได้เอาปัจจัยนี่แหละจ่ายกันไป
तपाईँहरू एकचोटि कुरा गर्नु अरे, उहाँ बौद्धहरूले के भन्नुहुन्छ, सबै त्यसरी त दिनु गाह्रो हुन्छ होइन, बरु मद्दत चाहिँ तपाईँले पनि
मैले
ก็คือ
सबै दिनु पर्दैन, किन भन्दा
ก็ คือ
उहाँले सुनाएको जस्तै हो।
ให้ฟังอาจารย์ กลุ่มเขาบอกบุญมาได้เท่าไหร่นะก็เนี่ยก็คือเงินเขาบอกบุญมาเนี่ยก็จะได้ support กลุ่มของคนคนของเขาไป
अब तपाईँहरूले जुन चाहिँ पनि यसरी दान गर्न ल्याउनु भयो होइन, अब यो दान गर्ने पैसाले, तपाईँहरूले दान गर्ने पैसाले नै हामीले सपोर्ट गर्नुपर्ने हुन्छ तपाईँको मान्छेहरूलाई।
มาแค่เล่มเดียว
เอา
ทีละเล่มเล่มหมายเลขเท่าไหร่
เอ่อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะช่วยกันดูหน่อยพี่ซันน้องโลก
ไอ้ที่ฉีกแล้วนะ
ไอ้นี่ฉีกแล้ว
เอาอันนี้แล้วกันเอาอันนี้
เอาที่ฉีกแล้ว เดี๋ยวใครทำบัญชีนะ
त्यो त्यो जुन छ नि त्यो पेपरहरू त्यो पेपर दिनु पऱ्यो अरे।
อันนี้ถ่ายแล้ว ลงแล้วถามไว้ก่อนก็ได้ค่ะจะได้ถามว่าใครทำ บัญชี
के हो
คิดว่าเป็นป้าหนิงค่ะ
पुरानो हो कि नयाँ हो भन्ने हुन्छ नि हर्बलमा।
พี่ซันมีปากกาไหม
ก็เดี๋ยวจะได้นำปัจจัยที่ได้นี่แหละ
मैले लेखिदिनु पर्यो।
หนูมีหนูมีแป๊บนึงพี่ซันไม่ต้องหนูมี
त्यो
มีแป๊บ
रिपोर्ट यो त
รันเขียนเป็นปะเนี่ย
ऊ
เคยเคยเขียนอยู่ครับ
थाइल्यान्ड
นี่เนี่ยฟังเขาพูดกัน
ऊ लक्ष्मण मेरो भान्जा पनि पढ पढ्नु पठाएको थाइल्यान्डमा,
ए
लक्ष्मण दर्लामी।
गत साल
पढ्नलाई भन्दै पनि
हजुर, पढ्नु पढ्नु पढ्नु
तिनजना।
हजुर
मेरो आफ्नै भान्जा हो।
อ๋อคนที่ไปเรียนอยู่ที่ไทยครับ
ऊ
ปีที่แล้วเคยไปเจอลักษมันชื่อลักษมันดาลามี
लक्ष्मण
เหรอ
เป็นน้องหลานชายของเขา
हजुर,
อืมสาธุสาธุต่อ
सा
ไป
भन्तेको passport passport number भन्तेकै थियो त्यहाँ भर्दाखेरि।
อ๋อตอนที่เขียนใบใบแบบฟอร์มครับ
ต่อไปพอเขาโตขึ้นเขาจะมาแทนบันเตบันเตก็อายุมากแล้ว
अब पछि पछि उहाँहरू ठुलो भइसकेपछि चाहिँ उहाँको त्यसमा आउनुहुन्छ अरे, उहाँको सत्तामा आउनुहुन्छ अरे।
सा सा
แล้วเราก็สร้างชาวพุทธให้เข้มแข็งขึ้นมาให้เขามาดูแลโปรเจกต์ของชาวพุทธขึ้นมา
हामीले चाहिँ हाम्रो यो नेपालीहरू नेपाली बुद्ध धर्मलाई चाहिँ बलियो बनाउनु पर्छ अरे, अनि नेपालीहरूले नै हेर्नुपर्छ अरे यो सबै।
แล้วต่อไปเวลาคนที่มาจากทั่วโลกใครก็ตามที่เป็นชาวพุทธเรียนเชิญชาวพุทธมาช่วยมาร่วมกันจัด
अनि सबै हामी जति पनि मान्छेहरू छ बुद्ध धर्म मान्नेहरू सबैजना मिलेर आएर यहाँनिर काम गर्नुपर्छ अरे सँगै।
सा।
หนูคิดว่าอันใหญ่สาม
यो विमल बिइएमएल हो।
ให้เขาเขียนเลยก็ได้มั้งถ้าเขาเขียนเร็วกว่า สั้น
भन्दा गरौँ।
ก็ให้เขาเขียนเลยก็ได้
खेल्दा
สันเขียน สันก็ค่อยเซ็นรับ ต่อ
उहाँको ठेगाना पनि होला है त्यो
ठेगाना पनि हालिदिनु
हजुर, विमलको नि।
हुन्छ।
ต่อไปเนี่ยก็ให้เหมือนให้ ให้มักกันได้เล่มหนึ่งเลยเขาเซ็นรับใครทำบุญมาเท่าไหร่ก็จะได้มีเงินกองทุน เข้ามา ก็จะได้มานั่งคุยกัน
अब यो यो एउटा चाहिँ हजुरले पनि राख्नु अरे के यो एउटा, अनि जसले जसले दान दिनुभएको छ तपाईँले चाहिँ यहाँनिर सक्क लेखेर कति कति पाउनुभयो पैसा कहिले कहिले ल्याउनु,
เอากลุ่มมักกัน เป็นกรรมการ
अनि यहाँ दिने बेला चाहिँ जसलाई दिने हो उहाँनिर उहाँले साइन गरेर एउटा एउटा गरेर अनि तपाईँले त्यो दिएर पठाउनुहुन्छ क्या दिनुभयो।
ให้หนึ่งเนาะ
त्यस्तो भयो भने सजिलो हुन्छ नि।
हाम्रो अब यो चिया खानु
คนนี้อ่าต้องไปเก้าเก้าวันभन्नुभएको थियो
म
ดัง ที่ไปดังจากลุมพินีประมาณสองร้อยกิโลเมตร
Lumbini
เขาอยากพาไปคนที่ลุมพินีส่วนที่มาบวช
ครับ
พาไปอยู่ดัง
लुम्बिनी प्रदेशको राजधानी।
ก็กลับมาด้วย
กลับมาเลย
ต้องส่งส่งกลับด้วยกลับอยู่ลุมพินีเพราะว่าคนไม่ใช่ชาวที่ดังใช่ไหมครับเราส่งแล้วก็ เขาอยากให้ร่วมคนคนชาวลุมพินีที่บวชมานี่ แล้วร่วมไป
สี่สิบคน
ใช่จากลุมพินี
ก็รถไปส่ง ก็ขากลับก็เอารถบัสไปรถคันหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ก็รถบัสจากที่นี่ไป ส่ง สมมติว่าไปกลางคืนถึงเช้า
ครับ
บิณฑบาตอะไรเสร็จฉันเพลเสร็จก็กลับมาก็คิดค่าเท่าไหร่แค่นั้น
อ่าใช่ใช่แบบนี้อาจจะแบบนี้ถูกกว่า
ก็ไปถ้าเดินทางคืนก็ได้ออกสักที่เที่ยงคืน
อ๋อ
นึกไหม
ครับ
ออกเที่ยงคืน ก็ไปถึงเช้า
ครับ
ก็ให้เขานอนถึงหัววันถึงเช้าเช้าก็เสร็จก็บิณฑบาต
อืมได้ได้
นะ บินเสร็จก็ใครลาสิกขาที่นั่นก็ลา
ครับ
นะส่วนที่กลับมาที่นี่ก็นั่งรถกลับมาลาสิกขาที่นี่
อืม
คนที่อยู่ลุมพินีที่นี่อยู่แล้ว
ครับ
มีเหรอมีไหม
แล้ววันที่วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่ยี่สิบไม่ใช่ครับวันที่ต้องไปสิบ อ่าวันที่ยี่สิบแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดบิณฑบาต
ก็ได้
อ่าวันที่ยี่สิบ
สิบเก้าก็ได้ยี่สิบก็ได้ก็ลาสิกขาไปเลย
อืม
ก็รถบัสก็เอาจีวรกับบาตรกลับมา
ใช่
ก็พาพี่เลี้ยงไปองค์หนึ่ง
ครับ
ก็หัดคิดอะไรที่แบบนี้สิ
ครับ
เออ พระอาจารย์ครับผมมีไอเดียอย่างเงี้ยไปตรงนี้เรามาเล่าให้พระอาจารย์ฟัง ทุกอย่างพระอาจารย์คิดอย่างเดียวพระอาจารย์ฉลาดคนเดียวนะ แต่สมองมันยังไม่ป่อง
อ๋อเอ่อเมื่อก่อนเขาคุยกับผมผมก็คิดว่าอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าเขาไม่มีคนบวชก็ไม่ได้คิดแบบนี้ครับแต่แบบนี้ก็อาจจะได้ได้ไปกลางคืนและถึงเช้า
เพราะเขามีตั้งยี่สิบคนไม่เหรอลาสิกขาที่นั่น
ก็ เอ่อแค่มีสิบคนครับ
เอ๊ะสิบหรือยี่สิบต้องถามนี่ดิ
สิบครับประมาณहाम्रो दाङबाट कतिजना मान्छे हुनुहुन्छ अहिले? अँ अनि बाह्रजनामा कतिजना रिटर्न रिटर्न जानुभयो? एकजना मात्रै। अब एघारजना बस्यो है।สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนแล้วลาสิกขาที่นั่นกี่คน
ก็สิบเอ็ดคนอ่าทั้งหมดครับที่เราพาไปจากคนลุมพินีด้วย
เอาทำไมต้องไปลาสิกขาที่นั่นทั้งหมดก็บ้านเขาอยู่ที่นี่
ก็ที่นู้นอาจจะมีกิจกรรมลาสิกขาคนเอ่อเอ่อกิจกรรมร่วมงานในวัดลุมพินีและกลับมาก็แค่มากลับมาเป็นโยมและให้กลับมาลุมพินีและไปบ้านเอง
ทำไมเขาต้องไปเปลี่ยนชุดที่นั่นน่ะแล้วก็ต้องขนชุดไปแล้วก็ขนชุดมาอย่างนี้เหรอ
ก็อ่าถ้าเราลาสิกขาที่นี่ก็ได้อยู่ครับถ้าเรา
อันไหนง่ายกว่ากันอันไหนที่เราออกแรงน้อย
ผมผมว่าลาสิกขาที่นู่นดีกว่าเพราะว่ากิจกรรมเป็นเหมือนกันทุกคนลาสิกขาที่คนไปลาสิกขาเสร็จแล้วมากลับมากลับมาก็ช่วยของยกอ่าที่เอามา
ก็หลายคนบอกว่าเขาไม่อยากให้ไปลาสิกขาในพื้นที่เยอะเพราะเดี๋ยวคนคนที่เป็นศาสนาอื่นไม่เข้าใจท่านปัญญาบุรติเขามองว่าอย่างนั้น
ก็เขาไปบ้านได้เลย อ๋อ
ก็เพิ่งเป็นพระมาอยู่ๆแล้วก็ลาสิกขาอะไรเงี้ยใส่ชุดขาวเขาก็งง
ก็
เหมือนคนมาปลอมบวชอ่ะมาใส่ชุดออกมาบิณฑบาตเสร็จก็เอาไปเปลี่ยนชุดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
คนก็จะไม่เข้าใจ
ถ้าคิดแบบนี้ก็ใช่อยู่
ว่าเอาเอ้ยใส่ชุดขาวๆเอาเมื่อเช้าไปใส่ชุดจีวรมาเดินหลอกเรานี่หว่าอะไรเงี้ย
ก็ก็คนถามได้อยู่ถามว่าเกิดขึ้นอะไรก็เขาบอก
เออหน้าตาอย่างนี้เอา
ก็เขาบอกว่า
เมื่อเช้าแสดงว่ามันปลอมมาบวชอย่างเงี้ย
อืมก็มาสอบถามใช่ไหมครับสอบถามแล้วก็ตอบได้ก็เราให้
แต่เขาไม่ทันได้สอบถามเลยสิเขาก็ต้อง
เขาจะพูดซะก่อน
ป้องกันเออ
แล้วบอกว่าอันนี้เป็นบวชเอ่อไม่ใช่ถาวรนะบวชสั้น
ดังนั้นเราก็ต้องเราต้องเราต้องนี่นะต้อง คิดให้ดี
भन्ते
हजुर
त्यो यसपालि त्यो मोरङमा त्यो चाहिँ दुईवटा बसाएको थियो, धरान धनकुटा गणेशको गएको
हजुर
प्रदेश एकको। त्यसमा चाहिँ दुई ठाउँमा भिसा गर्नुहुने भएको छ।
अँ
अनि प्रदेश दुईमा उहाँको दुई ठाउँमा,
อันนี้สองหมื่นแปดใช่ไหมเนี่ย
अनि प्रदेश तिनमा दुई ठाउँमा।
นี่ค่าอะไร
ค่ายา ค่าเดินทาง
बुझ्नु होइन,
อืม
मोरङबाट
मेदान्ताकोमा
तपाईँले
उता सर्लाही भयो।
तपाईँले तपाईँले पनि म त केही पनि
सर्लाहीमा पठाउने होला नि।
यहाँ आयोजक भएर चाहिँ अलिकति मैले सल्लाह गरौँ भने
मलाई मागिरहेको थियो, मैले हेरेँ बिहारमा गर्नुपर्छ भनेर अहिले गरेको छैन।
อันนี้เป็นพระอาจารย์
त्यही
ถ้าไปโรงพยาบาลที่ผมชัดเจนแล้วว่า
लगेर भन्नु
เราไม่ได้จ่ายแล้วค่าโรงพยาบาลที่เขาพ่อมาพ่อมารับลูกและเขาพาไป
आर्थिक
และ
भन्थ्यो अरे।
บินออกมาประมาณ
उनीहरू
สองหมื่นแปดพันก็ผมบอกแล้วว่า
मसँग त्यो
ก่อนจะไปพาไปโรงพยาบาลผมชัดบอกชัดเจนแล้วว่าเราไม่ได้จ่ายไม่สามารถเราไม่มี ก็คุยกับคนนี้เสร็จแล้ว
है।
แต่เราใจให้ค่าเดินทาง
เดี๋ยวจะได้คุยกับทางนี้
อะไรนะ อ่า
ทีนี้ถ้าทางนี้เขาบอกว่าอยากให้เราช่วยครึ่งหนึ่ง
सबै कुरा हामी
นี่เขาทำบุญมาแล้ว ถ้าอีกครึ่งหนึ่งเขาจะจ่าย
ครับ
เข้าใจไหม เขาจะได้เงินครึ่งหนึ่งเนี้ย
อ่า
ที่ได้จากตรงเนี้ย
แต่ทำบุญมาสถานคนไม่เหมือนกันนะครับคนนี้บอกมาทำบุญที่อเมริกาแต่คน
จะ
คนทำบุญมาคือคนอเมริกา
นี้ไม่เหมือนกัน
ว่าอะไร
คนนี้บอกบุญมาอเมริกาอันนี้คนไม่เหมือนกันอันนี้สถานที่
ก็ให้เขาคุยกันไง คือต่อไปอ่ะถ้าอาจารย์อยากให้กลุ่มมากันเนี่ย
ครับ
เขาบอกบุญมา ถ้าเขาสามารถรับผิดชอบกลุ่มของเขาได้เองได้ อะไรได้ นึกออกไหม พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
ถ้าเขารับผิดชอบของเขาได้ เขาจะบริหารอะไรก็ได้
ใช่ใช่
เขาเข้าใจไหมครับ เพื่อเพื่อที่ว่าให้เคสนี้มันผ่านไปได้ครั้งหน้า เขาจะได้ชวนคนไม่ยาก
อืมครับ
เข้าใจไหมฮะ ให้อำให้อำนาจในการตัดสินใจของเขา เขาบอกบุญมา เขาก็โอเค แล้วเงินเนี้ยมันก็ไม่ได้ยากอะไร มันก็ถือว่าเป็นเงินที่จะใช้ในการตามคนบวชในปีต่อไป
म
เข้าใจไหมครับ
मदनी ड्याममा हालिदिनु
เวลาเรามองเรามองมอง
हजुर। उहाँले चाहिँ मदनी ड्याममै हालिदिनु भएको छ।
เฮ้ย ถ้าเราไม่จ่ายเคสนี้อาจจะทำให้ตามคนบวชยากในปีถัดไป แล้วมันมีอยู่เคสเดียว อย่างเงี้ย ครั้งนี้อนุโลมนะ แต่ต่อไปก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ
อืม
เข้าใจไหมครับ
ครับ
เงินครั้งนี้มันก็เป็นเงิน เป็นเงินตามคนบวชต่อไปเหมือนสตาร์บัค มีลูกค้าสั่งผิดครับ ตัวเองสั่งผิด บริษัททำถูก เขาก็ทำให้ใหม่เลยก็คือว่าอ่ะอันนี้เป็นค่า ค่าประชาสัมพันธ์
อืม
ร้าน นึกออกไหมครับเงินก้อนนี้ถือว่าเป็นเงินประชาสัมพันธ์โครงการ
ครับ แล้วคนที่ผิดนี้เป็นคน คนเป็นอ่า อืมอะไรนะกิน เอ่อคนเป็นมีปัญหาจากคนคนจะบวชนะท่านเป็นอ่าดื่ม
กินเหล้าเยอะ
เอ่ออ่า กินอะไรที่ดรักอะไรอะไรครับ
เสพยา
อืมยาเสพติด
เสพยาอ่ะ แบบนี้ก็คนทางนั้น อ่า
यो
ก็
พูดว่า
यो नाम
ให้ให้ทางนี้ให้ข้อมูลทางนี้เขาเขาได้เขาได้มีโครงการนี้ไม่ใช่โครงการเราอย่างเดียว
एड्रेस लेख्नु तपाईँको एड्रेस लेख्नुपर्छ।
โครงการนี้เขามีส่วนรับผิดชอบด้วย
ครับ
นึกออกไหมครับในเมื่อเขามีความส่วนรับผิดชอบก็ดูว่าเขาแก้ปัญหายังไง
อืมได้ได้
ครับ
แต่พระผู้นำบุญก็บอกว่า ถ้าไม่ได้ใจโครงการนะเขาใจให้ ไม่เป็นไรนะ
เขาบอกเขาเขา request มาก่อนครึ่งหนึ่ง
เขาจ่ายให้ได้ครึ่ง
อืม ครับ
นึกออกไหมฮะเขาออกครึ่งหนึ่งอันนี้ถ้าสองหมื่นแปด
อืม
ก็คือหมื่นสี่
ครับ
พอพอเข้าใจไหม
ครับครับ
เออ หมื่นสี่ก็ประมาณสี่พันบาท
ครับ ได้
โอเคก็จะได้เอาปัจจัยที่เขาทำบุญมานี่แหละ ก็เขียนไปว่าเป็นจ่ายค่ายาก้อนนี้นึกออกไหมซัน
ครับ
นะฮะก็บินเอานี้แนบไป ของสมาคม ว่าจ่ายค่ายาไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับถือว่าเป็นค่าประจำพันธ์ เข้าใจไหมซัน
เข้าใจครับ
เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
โอเคแต่ มันไม่ได้ make sense ว่าเป็นค่ายาให้เข้าใจว่าเป็นค่าประชาสัมพันธ์ของการบวช
ประธาน อะไร
ประชาสัมพันธ์
ก็จะสัมพันธ์อ๋อ
Advertisement.
อ๋อ
อันไหนอันไหนไม่เคลียร์ถามพระอาจารย์กลับมา
ครับ ได้ฮะอาจารย์
เข้าใจปะ
เข้าใจฮะ
เข้าใจ โอเคอันนี้เดี๋ยวบันเตมอบของที่ระลึกให้
हजुर ฮะहुन्छ
ได้ได้พอสโอเค
फोटो फोटो लिउँ फोटो लिउँ क्यामेरा लिनु फोटो लिउँ
อ่ะบันเต
यो थाप्ने हो।
अँ थाप्ने हो लिने होइन।
हजुरहरूलाई।
फुलहरू थाप्ने।
ครับ
ल।
गर्नुहुन्छ है, क्यामेरा कहाँ गयो? ल, एक दुई तिन, เสร็จแล้ว
โอเคสา
तपाईँ एक दुई तिन ल
สา We reckon also right? You have many.
Not finishing.
हेर्नुहुन्छ।
त्यहाँनिर हामीले भ्याएको छैन भने कि कार्यक्रम।
लेटर ครับ หลังที่หลังครับ Maybe รักที่หลัง after later.
เอาเดี๋ยวคุยประเด็นนี้ไป ก็จะได้ช่วยไปครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
हामीले चाहिँ यस यो बिलको चाहिँ होइन, यो हाम्रो त्यो त्यो बाबु भयो भने होइन,
यो यो कहाँनिर ट्रान्सफर गर्नुभएको कसकोमा?
त्यसैले चाहिँ पचास पर्सेन्ट चाहिँ हामी मिलाइदिन्छु भनेर भनेको नि है। हजुर
อันนี้คือโอนห้าพันห้า
อะไรเนี่ย
ห้าสิบห้า
मलाई
โอนเข้าไปใน
हजुर
บัญชี
अँ हुन्छ।
अब के
แล้วก็บัญชีนี่ไงบัญชีของ
पोजिटिभ सन्देश दिन सक्छ।
ใช่
पोजिटिभ जाओस् भन्ने हिसाबले।
त्यही मात्रै हो, अरू केही पनि होइन।
हजुर।
भोलि चाहिँ हामीले नै हो फेरि त्यहाँ भन्न जाने
हजुर।
होइन, त्यसले गर्दाखेरि त्यसले औषधि गर्दैन हुनै दिन्न भनेर यसले हो भनेर म त विटनेस हो, त्यति मात्रै हो।
छम्हेसित भिसा लाइन चुनाव है।
ปิดเลยฮัลโหล हजुर यो ห้องเนี่ย ห้องประชุมครับห้องประชุมอ่า อยู่ที่นี่